เราถือว่าถ้านายอภิสิทธิ์ไม่สามารถยับยั้งแผนบริหารจัดการจนถึงขั้นยกเลิกการขึ้นทะเบียนได้นั้น แล้วปล่อยให้มีการเลื่อนต่อไปในอนาคต ก็ถือว่ารัฐบาลมีส่วนสมรู้ร่วมคิด ในการโยนความรับผิดชอบโดยที่มีปัญหาอยู่และมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ ให้อยู่ภายใต้การตัดสินใจของรัฐบาลชุดหน้า ไม่มีหลักประกันว่าจะสามารถรักษาอธิปไตยปกป้องทวงคืนแผ่นดินไทย หรือขัดขืนต่อ คณะกรรมการมรดกโลกได้ หากรัฐบาลไม่เห็นพ้องด้วยกับแผนบริหารจัดการมรดกโลก และการขึ้นทะเบียน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสิ่งเดียวที่จะทำได้ ก่อนที่ตัวเองจะหมดวาระการรักษาการไป ก็คือต้องประกาศถอนตัวออกจากภาคีอนุสัญญามรดกโลก หากถ่วงเวลาไปจะเป็นภัยอันใหญ่หลวงภายใต้รัฐบาลชุดหน้าโดยทันที ไม่มีหลักประกันอะไรทั้งสิ้น ว่าการตัดสินใจของรัฐบาลชุดหน้า จะเอื้อประโยชน์หรือจะขัดขวางมรดกโลกในการบริหารจัดการของทางกัมพูชา และจะทำให้ไทยต้องเสียดินแดน หากไทยเสียเปรียบในรัฐบาลชุดหน้าต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยเช่นเดียวกัน